พริ้วไหวดั่งผีเสื้อ ต่อยเจ็บดั่งผึ้ง ต้องนี่เลย ลิงน้ำนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ได้รับ request จากเพื่อนๆในวิดีโอที่แล้วนะครับ ให้ช่วยรีวิวเจ้าตัวลิงน้ำให้หน่อยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นตัวที่แบบว่ามันมีคุณสมบัติที่เจ๋งมากๆเลย คือตัวมันเนี่ยมันเป็นสาย Attack ที่สามารถทำ damage ได้อย่างหนักหน่วง แล้วก็มีลักษณะที่แบบว่า Hit and Run คือสามารถโจมตีได้อย่างหนักหน่วง แล้วก็บินหนีอย่างดังผึ้งได้ด้วย นะครับ การบินหนีดังผึ้งก็คือมีโครงสร้างในการป้องกันตัวเองหลังจากที่โจมตีไปแล้วนั่นแหละนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเจ้า shi hou หรือว่าเจ้าลิงน้ำนะครับณเลเวล สี่สิบ นะ เป็น monster สาย Attack นะครับ เอช พี อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับอ่า Attack อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบห้า ตามสายเลย Defense หกร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ค่อนข้างเรียกได้ว่าต่ำนะครับ Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ Speed หนึ่งร้อยสิบห้า นี่สูงมากๆเลยนะครับ ก็คืออยู่ใน tier เดียวกันกับเจ้าพวกจินไฟหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะ หลังจาก Awake เราก็จะเพิ่ม speed ต้น สิบห้า นะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเจ้า shi hou หรือว่าเจ้าตัวลิงน้ำนั่นเองนะครับอ่า skill ที่เป็นไฮไลท์ของเขานะ นี่ครับ ตัวนี้คือใช้งานได้ทุก skill เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นท่าที่เป็น leader skill คือการเพิ่ม Attack ให้กับทีมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทุกที่ทุกเวลาเนี่ยนะฮะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้งานได้ในหลายคอนเทนต์เลยทีเดียวนะครับอ่าท่าที่เป็นท่าเด็ดของเขาเนี่ยคือ Alter Ego Attack นะครับ ท่านี้คือเป็นการแยกร่างนะครับ ผมออกมาเป็น หก ตัวนะ แล้วก็โจมตีศัตรูทั้งหมด หก ครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้ buff อ่าได้อ่าได้เกราะอมตะนะครับสอง turn แล้วก็ได้ buff ปีกด้วยสอง turn นะครับ ท่านี้เป็นท่าที่แบบว่า เอ้ย เนี่ยที่อันนี้ที่เล่าให้ฟังว่าอ่าเป็นการ hit and run นะก็คือตีศัตรูเสร็จแล้วปุ๊บ ใช่ไหมครับ ก็จะได้รับ buff สองอันคือ buff อมตะกับอ่า buff ปีกนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในการตีแต่ละครั้งเนี่ยถ้าติด critical ก็จะทำการลบ buff ออกหนึ่ง หนึ่ง buff ด้วยที่ฝั่งศัตรูนะครับ โอ้จะมีอะไรดีไปมากกว่านี้นะ แล้วท่านี้อ่าเป็นการทำ damage แบบรุนแรงด้วย สังเกตที่ cooldown ให้ดี cooldown อยู่ที่ สาม turn อีกด้วยนะครับ ก็อันนี้ท่านี้ก็ต้องอ่าถ้าเป็น monster ห้าดาวตัวนี้ยังไงก็ควรจะอัพเต็มเอาไว้เลยทุก skill นะครับ เนี่ยท่านี้คือแบบได้ปีกมาสอง turn และนอกจากนี้ก็ยังแบบโอ้โห ลบ buff ทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ท่าที่สอง all or nothing นะครับ ท่านี้ก็เป็นท่าเด็ดอีกท่าหนึ่งนะ ก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ติด stun ด้วยนะ แล้วก็เพิ่ม Attack Bar ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามศัตรูแต่ละตัวที่ติด stun ด้วยนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติกระโดดตีท่านี้ไปป้งศัตรูสี่ตัว stun หมดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือได้ Attack Bar ขึ้นมาเต็มหลอดพร้อมจะลุยต่อเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เก็บท่านี้เอาไว้ใช้ อ่าหลังจากที่แบบใช้อ่า Alter Ego เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็เหยียบตีอาจจะตีธรรมดาสลับไป turn หนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กระโดดมาตี all, all for nothing เพิ่ม attack bar ขึ้นมาอีกทีนึง แล้วก็มาใช้ alter ego ต่อได้เลยเนี่ยก็จะกลายเป็นการโจมตีที่เป็นรูปแบบของอ่าบินพลิ้วไหวดังผีเสื้อ แล้วก็ต่อยเจ็บดังผึ้งเลยนะครับอ่าก็ ถ้าสุดท้าย Monkey War นี้เป็นท่าโจมตีพื้นฐานนะครับ ใช้คาถาอ่าใช้พลองนะครับผมของเจ้าตัวลิงนั่นแหละฮะกระทุ้งเข้าไปนะแล้วก็มีโอกาสในการติด stun สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถ้าเกิดว่าอัพเต็มก็จะเพิ่ม activation อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าดีอยู่ทีเดียวนะส่วน rune นะครับผมก็อันนี้เป็นของ พี วี อี นะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของอตัว RTA นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้ใน RTA แล้วจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือเจ้าตัวลิงน้ำที่ปั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านการลองใช้ดูว่าก็ลองใช้ใน stream ดูค่อนข้างจะหลายเกมอยู่ทีเดียวทีเดียวเชียวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเปราะนะครับผมแต่เราก็จะเลือกเอาไปใช้ในช่อง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างเปราะมาก แล้วก็จะมี crit rate ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มี crit damage นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ rune กันนะก็เป็น EX กับ Will นะครับ crit rate ได้เยอะนะฮะอันนี้ก็สามารถเพิ่มได้อีกนะผมก็จะผมก็จะวางเป้าหมายไว้ว่า อยากให้เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าออกหลังจากตัวลบนะครับ ก็สามารถเล่นได้ สอง แบบนะ ไม่ว่าจะเป็น Swift แบบเปิดก่อนอย่างรวดเร็วเลย เพื่อที่จะลบ buff ศัตรูมาก่อนแต่แรกเลยก็ได้นะครับ หรืออันนี้ผมจะเป็นเป้าหมายของผมอะคือจะใช้ตัวนี้เป็นตัวที่จะเอาไว้ออกหลังตัวลบนั่นเอง ซึ่งออกหลังตัวลบมันก็จะทำได้หลายอย่างเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพอออกหลังตัวลบเสร็จแล้วก็ออกหลังตัวเกราะแตกอีกด้วยก็ได้ พอมันมีตัวเกราะแตกเสร็จแล้วเจ้าลิงน้ำมันได้ตามต่อเนี่ยครับ มันก็จะสามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงมากๆ อันนี้คือผมทำให้มันช้ากว่าวาไฟเอาไว้เลยด้วยนะครับ เพื่อที่แบบเกมไหนเผื่อวาไฟได้ลงอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีตัวที่ลบแล้วทำเกราะแตกใช่ไหมแล้วเจ้าลิงน้ำเนี่ยก็กระโดดกระโซกต่ออะไรปัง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 เป้าหมายก็มีโอกาสในการตายสูงมากทีเดียว นะครับอ่าก็เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่า rune เราดูไปเรียบร้อยแล้วเนาะตัว Artifact นะครับ ก็จะเน้นการโจมตีแบบ Multi Hit นะ ก็เน้นพวกอ่า damage ที่เพิ่มขึ้นตาม crit damage การโจมตีตาม Attack และ Speed อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมใส่ Attack เข้าไปอ่าผมใส่ Defense เข้าไปให้แบบว่าพอจะมี Def ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ เนี่ยฮะ rune ก็จะเป็น EX กับ Will นะครับที่ใช้นะอ่าแล้วก็เน้นการโจมตี Multi Hit นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผม เอาละเดี๋ยวเราลองไปดูในการใช้งานใน RTA กันเลย <coughs> เมื่อวานก็ใช้ไปค่อนข้างจะหลายเกมอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างสนุกมากทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ฮะผมก็ใช้ทีมรุกตามปกติของผมเลยนะครับโอลิเวอร์จินน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับพวกตัว one shot อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้กับคาสซันดราไฟแทนคาสซันดรามืดก็ได้นะครับเพราะเราก็จะเล่นการตีเป้าเดียวเลยนะเดี๋ยวลองมาดูนะครับอันนี้คือเอาไปใช้สู้กับคาสซันดราไฟนะครับ เนี่ยคาสซันดราไฟก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยมีความสามารถในการป้องกันตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ค่อยๆยิงแล้วเลียดไปทำ damage ก่อนนะฮะแล้วก็ นี่ใช้ buff ใส่เข้าไปแล้วลิงก็ Alter Ego นะครับก็ยิงเนี่ยครับใส่คาสซันดราไฟไปเลยจะเห็นได้ว่าคาสซันดราไฟจะมี passive ในการป้องกันตัวเองใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยคือลิงก็จะใช้แบบเอ้ย การใช้จมใช้การใช้ skill นะครับผมท่าสามเนี่ยก็ทำให้ตัวลิงเองเนี่ยจะมี buff ปีกมาด้วยเลยนะครับโดยอัตโนมัตินะ เนี่ยครับแล้วก็คาสซันดราก็ตีเป้าเดียวนะ ก็ใช้งานได้ดีนะครับเนี่ย All or Nothing เหมือนกันก็ตีเพิ่ม Attack Bar เข้าไปนะครับ คาสซันดรากลับมากระโดดท่าสองปึ้งแรงมากทีเดียวนะครับ นะฮะแล้วแล้วผมก็ค่อยๆแบบเอ้ยทำ damage ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะแล้วเจ้าลิงของเราก็ปึ๊บเนี่ยครับ Alter Ego ปึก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 นี่ตีคาร์ลอสตายไปเลยนะครับแล้วก็มี buff ปีกอยู่บนหัวตัวเองด้วยนะครับ ก็สบายละอันนี้ก็ค่อยๆตีเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยฮะแล้วก็ All Nothing ปึ้งนะครับก็มันจะเป็นตัวที่มีคุณสมบัติในการแบบว่าอ่าทั้งแบบเติม Attack Bar ตัวเองอ่าใส่ปีกให้ตัวเองใส่โล่อมตะให้ตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็จะมีคนนิยมเล่นกับอ่าเจ้าตัวชิซุกะด้วยก็มีเหมือนกัน นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้อันนี้ได้ลงไหมนี่เราพยายามใช้อย่างต่อเนื่องหลายๆเกมเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็โอลิเวอร์เหมือนกันนะ แต่เกมนี้ไม่ได้ลงนะครับขออภัยฮะอ่ะไปเราเปลี่ยนกลับนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าแบบเอ้ยพอมันเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยมันเอาไปตีแบบอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ที่น่าสนใจก็คือว่าผมมักจะเป็นทีมที่ผมเล่นเนี่ยมักจะไปเจอกับพวกจูโน่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อย นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตีแหวกจูโน่ได้ดีมากเลยนะ ใช้ได้ทีเดียวอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ดูอีกอันหนึ่งกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบสามธาตุหลักนะครับก็จะมีซิบาร่าด้วย นี่ครับมาถึงปุ๊บซิบาร่าซิบาร่าเนี่ยก็เป็นอีกตัวนึงที่ผมก็เอาไว้วัด speed นะครับเพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้ใน วิดีโอก่อนหน้านะครับ นี่ฮะโล attack bar โล skill <coughs> ของน้องๆนะฮะ Alter Ego นะครับเนี่ยก็คือตีเจ้าโลโบลมไปเลยนะครับตีเจ้าเจ้าโลเจ้าโลโบลมไปเลย นะครับแล้วก็อันนี้ก็จบจบค่อนข้างเร็วนะ อ่ามีอะไรนะลัคกี้มีเราได้ลงไหมของลัคกี้มีเราไม่ได้ลงนะครับ อืมอันไหนนะอันนี้อ่าอันนี้ก็ได้เล่นนะครับอันนี้ก็ได้เล่นนะ เนี่ยแล้วก็แบบไอ้ลองใช้ลิงน้ำในหลายสถานการณ์นะมาเล่นกับตัว one shot สนุกมากเลยนะเนี่ยผมก็ใช้จินน้ำเล็งปุ๊บก็เล็งขึ้นมาแล้วให้ลิงมี buff ดาบใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ย ผมก็เลือกจะ จัดการกับจินก่อนเลยว่าเกมนี้จินอันตรายนะครับ แล้วเนี่ยฮะก็ตีปุ๊บนี่เอา all nothing ไปก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูตอนที่ตอนที่ตีเจ้าริวน้ำนะครับ เนี่ยโดนเตะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคโดนดู attack bar เขาพยายามจะเก็บคาซันด้าอยู่นะปึ๊บผมก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เนี่ยเขาก็จัดการคาซันด้าเนี่ยครับ Cry of Arrest อ่า Hero Style นะลิงตีเลยนะฮะเอาตีโก้ตึบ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 เห็นไหมฮะก็ฮิตแล้วประมาณสักหกอ่าสี่พันเนี่ยแล้วหกสี่ยี่สี่ก็สองหมื่นสี่แล้วนะแบบที่แบบไม่ต้องมีเกราะแตกไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับตอนนี้ใช้ได้ค่อนข้างดีนะตอนนี้ใช้ได้ค่อนข้างแบบเอ้ยสนุกเลยนะครับอ่าเกมนี้ก็คือนิกองเห็นไหมแบบว่าใช้แล้วก็เราก็จะแบบเอ้ยมันมันจะสามารถบางครั้งอะมันสามารถวัดผลได้แบบภายในแบบ สองสาม turn แรกของเกมได้เลย <laughs> อะไรอย่างนี้นะนะครับอันนี้ผมตั้งใจ draft วาเลนติสมาเป็น draft ที่สองนะเพื่อที่จะแบบว่าเอ้ยอยากจะให้เขาเอาเอาจูโน่ออกมาแต่ว่าเขาก็ไม่ดึงจูโน่ออกมานะครับก็อยากจะเอาไปตีจูโน่อะไรเงี้ยปึ๊บเร่งไปอย่างเข้าไปนะฮะแล้วก็นี่ครับลด attack bar ก่อนเกมนี้จะเนี่ยฮะมาถึงปุ๊บเนี่ยจบค่อนข้างเร็วเลยนะครับ Battle Cry อี เอ็กซ์ นะแล้วก็เนี่ยตีเข้าไปใส่เจ้าตัวไลกาแล้วตึ๊ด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 หลายฮิตไลกาก็ตายเลยนะครับอย่างรวดเร็วเนี่ยฮะอ่าเร่งก่อนนะครับนี่เร่งมาปุ๊บเนี่ยแล้วผมก็จะเอาวาไฟมาด้วยนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเอาวาไฟมาแหวกนะฮะวาไฟแหวกนะแล้วก็ลิงเนี่ยอัลเตอร์โก้อันนี้คือที่บอกนะครับว่าเราใช้วาไฟเพื่อเปิดเกาะก่อนแล้วเราก็ใช้อาจจะตัวจินน้ำในการยิงต่อก็บางเกมไหนถ้าเกิดว่าอาเจ้าตัวจูโน่มันนิ่มๆอย่างเงี้ยมันก็สามารถแหวกเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยเอา all or nothing นะตัดจังหวะไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าลิงอ่ะจะต้องตีอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะกว่าตัวเองจะกลับมาต่อ turn ได้นะเนี่ยเอาเตอร์อีโก้ต่อเลยเนี่ยตีจูโน่ต่อเพราะว่าจูโน่ก็เป็นตัวที่แบบทำให้เกมเรายากด้วยนะครับก็ค่อยๆเนี่ยฮะค่อยๆแบบเอ้ยเจาะศัตรูไปเรื่อยๆนะใจเย็นๆฮะแต่นี้พี่ลิงเราก็จะโดน ซี ซี ไปอีกโอ้โหนี่ฮะแต่กลับมาได้ก่อนนะแล้วก็เนี่ยค่อยๆนะฮะเห็นไหมเจ้าฮาร์ที่รีวิวไปคลิปที่แล้วเนี่ยโหโหดร้ายทารุณมากเลยทีเดียวเนี่ยปุ๊บอ่าทำ ซี ซี Touch of Seduction จูโน่ไม่ยอมตายอีกนะฮะเหนียวเหลือเกินเอามังกี้วอนกระแทกเข้าไปแล้วก็ all or nothing นะเนี่ยมันก็จะต่อ turn ได้ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะสำหรับเจ้าตัวลิงนะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของเจ้าลิงน้ำนะครับผมหรือว่าเจ้า shi hou นะก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากเลยนะใช้ได้ทั้งแบบว่าในหลายๆที่เลยนะครับเป็นตัวธาตุน้ำที่ทำ damage ได้รุนแรงแล้วก็นอกจากนี้ก็คือยังสามารถที่จะช่วยทีมแล้วก็มีจังหวะการทำเกมได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็สามารถเอาไปใช้ในคอนเทนต์ทั่วไปเนี่ยก็เอาไปใช้ทั้งแบบในพวกหนอนสีอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้ด้วยและทำ damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ด้วยครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าอยากให้รีวิวตรงไหนสามารถใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็เติมถูกเติมไวนะฮะเติมกับ Powerful Payment นะครับ Powerpay Powerful Payment นะก็บริการว่องไวเงินเข้า Store ไทยแล้วก็ทำให้ทางทีมงานไทยมี งบประมาณในการจัดกิจกรรมและการแข่งขันมันๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่อง two noobs ได้ผ่าน Super Thanks นะครับที่มุมล่างขวาเลยนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบาย